จับคนที่หน้าตาเหมือนทักษิณโอเคเข้าใจละ
ไอ้เหี้ยจับ ไอ้เหี้ยอย่าเล่นการเมือง
เล่นเลย
ขอบคุณครับไอ้เหี้ยไม่มีใครดูระเบิดตายไปหนึ่ง
Requesting trailers.
มึงก็บอกเองว่าเป็นคนรวยที่มีกองทัพของตัวเอง
อาจจะเป็นคนปัจจุบัน
ขาเกี่ยวขาเกี่ยวกบกระโดดไปแล้วไอ้เหี้ย
แต่ละคนนี่เหี้ย
เปิดประตูเฉยๆไอ้สัตว์เอ้ย
มึงแค่เปิดประตูเหมือนกูนั่นแหละไอ้เหี้ยกู
ดูพื้นเลย
เย้
อะไรสัตว์มองพื้นดีๆมองข้างบนด้วยที่เดี๋ยวกบกระโดด มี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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึงลวดอยู่มึงตัดดิ กูจับ กูมีแกกูมีคีย์มันกูไม่ตัดให้แต่แรกวะเออทำไมกูไม่นำทีมแต่แรกวะ เออจริง
พอละ
อ๋อข้างนอกข้างนอก งั้นประตูนี้ก็น่าจะมีนะ มีมีมี อ๋อไม่ตัดสายข้างในต้องยิงอะไร
It was at this moment he knew. He fucked up.
เหี้ยตัวปิวเลย ตัวปิวเลยเหี้ย
เหี้ย โคตรฮาเลยสัตว์ เล่เกิน มันก็พ้นแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
มิสเตอร์บี
ใช่วะ
มันสำเนียงมันแปลก
ใช่เหรอวะ
ๆสำเนียงมันคุ้น
มิสเตอร์บีนั้นสู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
น้องกด subscribe ช่องมิสเตอร์บี
เฮ้ยเอาว่าเสือลูกโครงการวะ
ลงผมกันแล้ว
กูว่าเด็ก
น้องกด subscribe มิสเตอร์บีด้วย
เออกูว่าเด็ก
ปิดผ้าปิดตานี่สิพี่พา
ๆอ๋อ อ๋อ
กูว่าเด็กแถวบ้านกูมันปัญญาอ่อนเกินไปเลยไอ้เหี้ย
งั้นกูขอเป็นคนขับรถดิ
ได้ดิ
Sunday to Monday yo
เราต้องหาคน
จำเอาไว้หน้าประตูมีระเบิดอย่าเพิ่งเปิด
ผบคุณนำไปแล้วผบหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
อุ้ยเสียวหูไปนิดเดียว
ไปลงไป
หูไม่เป็นไรแต่
โอ้ยไม่มีแล้ว
ระวังระวังผบเลย
ตัดด
แต่น้
ไปตูม ทำงาน จับเป็นแค่คนเดียวที่เหลือตายได้หมด
งาน
ดูร่องประตูอยู่
ยาวอยู่เข้ามาเข้ามา
ไปดินัดเข้าไปติดมึง ตามอยู่ตามอยู่เอ้ย
ตามกูตามไปต้ากูตาม ไป ต้า
man down man down
อยู่หลังกูแต่ทำไมมันมีคนยิงมาจากข้างหลังกูวะไม่ไม่หยุดเลย แผนที่เราวางไว้คืออะไรเราแบ่งเป็นสองทีมแล้วเราก็แยกกันเคลียร์เราก็ไม่รู้ไปที่
ทีแมนดาวไง
ไม่มันไม่มีเหมือนมีใครยิงมึงมาจากทางด้านขวามาได้ด้านหลัง
ไกล ทำไม ทำไมแผนไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
แรง
เฮ้ย
ตาย ตายไปแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับแผนเราไม่เป็นอย่างที่คิดเลยครับท่านขอขอ
โอเคโอเค
ขอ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 ภารกิจใหม่ขอภารกิจใหม่
โอเคโอเค กูรับเดี๋ยวกูรับสายเนี่ยเจฟสกอร์นึงเนี่ยที่โทรมา
เออ
เฮ้ยเพื่อนกูตายหมด
ขอภารกิจใหม่ไม่
ええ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 。
เป็นอย่างที่คิดเลย
ประเด็น
พอบอยิงผม
กูเจอไส้ศึกแล้ว
แต่
แต่ไม่มี
ระเบิดต้า
ทำไม
support
ระเบิด
ไม่มี
ระเบิด
ทำไม
support นี่
ระเบิดที่พื้นเนี่ยตัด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 ดิตัดตัดตัด
Dropping a light. I got this.
เฮ้ยระวังตัดนี่แหละยิงหัวแตก
ไอ้เหี้ยไส้ศึกคนดีมัน มันมาในนามของคำว่าผอบอ
ไอ้เหี้ยไอ้
ขอบว่าร้อยขอบว่าร้อยใช้สิกัน
เขาจ่ายตังค์หนักก็อย่างเงี้ยแหละเฮียมันต้องเข้าใจหน่อยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูอยู่หลังไอ้นัทแท้ๆนะทำไมไอ้นัทมันตายแบบล้มไปข้างๆวะ
ไอ้ไม่บอกกูกูปุ๊บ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 โอเค
ผมครับ
ทีแมนกูตาย
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย
ห่าแล้วเฮีย
พอหันหน้ามาปุ๊บอะผอบอยิงกู
เอ้ย ไอ้กูไอ้กูก็ว่ากูก็เดินไอ้กูก็ว่ากูก็เดินมาถูกกันนะไอ้เหี้ย
ตกใจตกใจ ตกใจตกใจนิดหน่อยโทษทีโทษที
ไม่ไม่หน่อยแล้วแหละ
ไม่หน่อยละ อุตส่าห์ไปอุตส่าห์ไปเคลียร์มาให้แล้วเดินมาเอ้าผอบอยิงกู
เก็บศพก่อน
ออฟฟิศดาวสี่
ภารกิจจาก squad กลายเป็น one man army
Element to TOC. Evidence good to go.
เนี่ยถือว่ามีการพัฒนาการในการระวังตัวไงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
Entry team to TOC.
ระเบิด กูก็กูก็บอกอยู่ว่ามีระเบิดเฮ้ย
กำลังจะบอกว่าเออระวังนะอะ ไม่ทันละ
เริ่มใหม่ยังไม่ต้องไปไหนละเริ่มใหม่ก่อนช่วยมาข้อพิพาท
พอ กูรู้แล้วผอบอ
ไม่ต้องก่อนเราแล้วก่อนแล้วก่อนเลยแล้วก่อนเลย
ให้เลสนำดิ
ตู้
เลสเป็นผบดิ
เออหัวดิ
กัปตัน
ตู้มเลย
ไอ้เหี้ยขำใช่ไหม เดี๋ยวเป็นพลทหารนั่นแหละเป็นเป็นตำรวจฝึกหัด
เหี้ยคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
ว่าต้าต้าน่าจะรักไอ้นี่กับดักประตูไอ้เหี้ยกบระเบิดที่ประตูที่รักมากอะถีบไม่หยุดเลย
เหี้ย
ทีทีระเบิดตู้มเลย
ถีบเอาถีบเอา
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เอาเล่นดีๆเล่นดีๆผิดพลาดอะไร
ชายผู้ ชายผู้ที่ชอบกับดักระเบิด
ไอ้สัตว์จะรั่วไอ้เหี้ย
มันเกิดความผิดพลาดที่อะไรเกิดขึ้นวะ
อ่ะเราฟังบีบใหม่คราวนี้ต้องมีบีบเพิ่มแล้วแหละ
อ่ะอ่ะกดกด
ระวังผอบอ
ใครไม่เข้าใจบีบกดแท็บดูนะ
ไม่บีบบีบอะคือจับทักษิณบีบลองคือฆ่าให้หมดยกเว้นพวกตัวเอง
เข้าใจ
อันนี้คือเริ่มใหม่เลยใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ทำการบักช็อต คือท็อกไฟเอ็น
เอางี้เอางี้เดี๋ยวใครเข้าหน้าประตูเดี๋ยวกูไปเข้าหลังประตูด้วย
พีช็อต
อ่ะงั้นกูตามต้า
หลังประตูก็มีถ้ามึงเข้าจังหลังอ่ะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวกูเข้าไปข้างหลัง
อ่ะงั้นกูตามต้านะนั่นแยกเป็นสองทีมนะ
หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงยังยังไปไม่ถึงแป๊บนึง
โอเคโอเค ห้องล่างใช่ปะ
อีกทีมนึงอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
เดี๋ยวกูเริ่มจากข้างล่างนะพี่นัท
ใต้ใต้
เริ่มจากข้างบนห้องที่เรา
พีก่อนพีก่อนกูว่า โอเคไม่มี
เข้ามาเป็นทางยาวมาละ เอาอะไรยังเอาอะไรใช่
เอาแล้วเขาแล้วชั้นใต้ดิน
เอาละ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ระเบิดเหรอ
เอาระเบิด
ระวังระวัง มาเลย
ระเบิดอยู่ข้างในห้องนี้มีข้างในห้องนี้มีเลส
ตัดไม่ได้ว่ะ ตัดไม่ได้ว่ะ กูตัดระเบิดไม่ได้อ่ะทำไงดี
ผม พี่นัทผมกำสลักไอ้ผมกำสลักอยู่ผมเก็บ
มึงก็
ดูเดี๋ยว
สลักไม่ได้
เก็บสลักเข้าไปสิเสียบสลักเข้าไป
ดูประตูเดี๋ยวดูประตูให้
มันเก็บไม่ได้พี่
ทำหนึ่งได้แล้วได้แล้วโอ้โหไม่ต้องชี้แบบ
ใครอะเฮ้ยตา
กูติดกูติดกูติด
มาแล้วได้ได้ได้แล้วตัดอยู่แป๊บนึงตัดอยู่
กูติด
ได้ปะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้
คายแล้วคายแล้วผบใจเย็น
ตัดแล้วนะ
อ่ะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ
นี่ระเบิดนี่มันเนี่ย
ตรงเคลียร์ตรงเคลียร์
อันนี้มันมีลวดหนามมาเข้าไง
พี่มองตรงพี่มองตรงพี่พี่เข้าทางตรง
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นแค่ทางดูไปยิงนี่เลย
อ๋อ ถ้างั้นก็ประตูนี้ละ
กันหลังอยู่
โอเคตามแผน stack up อยู่ที่หน้าประตูมีทางลง
ระวังระเบิดมันจะมีระเบิด
โอเคยิงเลยพีคเลย
เคเคเค
กันหลังอยู่กันหลังอยู่
นั่นไงกูว่าแล้ว
อะไรใครปาระเบิดมานัดนัดดูหลังไว้นัดดูหลังไว้
ไม่ไม่ไม่ใช่
ประตูระเบิดข้างล่าง
เอ้ยฉันฉันฉันใต้ดินอยู่กูนะกูกำลังขึ้นไป
อ่าขึ้นมาเจอพี่กำลังอยู่หน้าประตู
โอเค
โอเคกำลังขึ้นไป
ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้เคลียร์ชั้นนี้นะนั่นเยอะ
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เฮีย
มีแถบเหรอ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เฮียชั้นใต้ดินกูรู้ว่าใครไอ้สัตว์
ฮะ
ทักษิณ
กูฆ่าทักษิณตายไปแล้วเฮียไอ้เนี่ยยิงทักษิณตาย
ไอ้เหี้ย
ตัดเดียว
กูติด
ได้ปะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้
ลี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 
แล้วทำไมต้อง
โอ้ยมันแกะไปแล้วอย่าไปตัดอย่าไปยิงเฮีย อ๋อตัดเราจะเปลี่ยนภารกิจเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รี
ลีลีลี
รีใหม่รีใหม่รีใหม่กดกด restart กด restart กด E C รีดิกด E C รีได้
เอา
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดกดกด
หัวตี้อะกดหัวตี้ต้องกด
เจ้า ยิงระเบิดตัดแล้วนะอ๋อลีลีลี
โอเคโอเคงั้นชั้นบนเคลียร์เลยกูรู้แล้วแฟนกูเนี่ยกูรู้แล้วใครมันอยู่ไหนกูรู้แล้วเดี๋ยวมึงเจอกู
ใจรู้แล้ว ไอสัตว์เดิน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ทักษิณไอ้สัตว์
ไอ ไอต้าแม่งเดินไปติดกับเขาไอ้เหี้ยไอ้กูติดกูติด
ไอ้แม่งเบียดกูไม่เอาไม่เอาจูล็อกคอกูไว้ไอ้เหี้ยกูติดกูติดกูติด
มาแล้วได้ได้ได้แล้วตัดอยู่แป๊บนึงตัดอยู่
กูติด
ได้ปะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้
มึงยิงทักษิณทิ้งทำไมนั่นนักกันนั่นเขาเป็นคนรวยนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
เขาเป็น
เออ
เลยฆ่า
คนจ้างเราไป
คนรวยด้วย
คนรวย
เออผมขอโทษครับ
มึงโดนไล่ออกแน่เลย
เออผมขอโทษครับจ่าผมขอโทษครับผบ
โดน โดนโดนหนึ่งหนึ่งสองแน่เลย
ไอ้เหี้ยเป็นยิงคนรวยอ่ะมึงโดนไล่แน่
ผมจะปกป้องผบผมแต่สุดท้ายผบ
โดนหนึ่งหนึ่งสองแน่ไอ้สัตว์
ไอ้ยิงคนจนไม่เท่าไหร่หรอกเลยแต่มึงยิง
เป็นคนรวย
ร่างใหม่ของ
คนรวยอ่ะ
Evo Evo X โคตรเท่
อ่าใช่โคตรเท่โคตรเท่สวย
เนี่ยมึงเนี่ยเลสมึงทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจไหมเหมือนมึงเป็นคนดำที่ยิงคนขาวไอ้เหี้ยความผิดเท่ากันไอ้สัตว์
เออจริง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เทียมเลย
เหี้ยกูโดนขังสารทหารลืมแน่เลยเนี่ย
เหี้ยแต่ถ้ามึงเอาแต่ถ้ามึงยิงไอ้พวกที่ไม่มีตังค์อยู่ในบ้านอ่ะมึงมึงเอาคนขาวไปยิงคนดำเนี่ยไม่ในกระบอกนั้น
เรา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กับฟัก
ไอ้กูจะพูดความจริงอ่ะมันจะมีปัญหาเหี้ยอะไรวะ
ไปครับก่อนที่เราจะติดคุก
ไอ้เลสพูดไอ้เลสพูดนะไม่ใช่ผม
เอ่อณัฐพลบุญช่วยฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสุกิจสุขใจครับ
นวพลสินทรัพย์ตรีครับ
ธนพลแสงอินครับไอ้เหี้ย
ณัฐพลเตชะนิโรบล
ไอ้นั่นน้อยมึงจะเอาชื่อโมดไอ้เหี้ยอะไรณัฐพลว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ผสมนามสกุลไหนอ่ะระเบิดผบตาย
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยู่ห้องนั้นไอ้เหี้ยไม่อยู่ห้องนั้นเลยช่วยกูดิ
เอ้ยแม่งกูขำสัตว์เลย
ขวามีนะ
เอาใหม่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 มันเกิดที่อะไร
เราเราจะได้ฝึกด่านเนี้ยจนเราแม่งช่ำแบบว่า
ต้องยิงต้องยิงขามันปะ
เออยิงขาหรือไม่ก็ปาแผ่นใส่แม่งอ่ะ
เชื่อแต่ว่าเราเราเอากระสุนจริงมา
เฮ้ยเรายิงขาได้ก็แค่ขาก็แค่ขาขาดจะคิดอะไรมากว่ายิงยิงไปเหอะ
เออภารกิจไม่ได้บอกห้ามทำร้ายร่างกายแค่อยากให้มันตายก็พอ
โอเคแล้ว
มึงจะต่อยให้มันหน้ายู่แต่มันก็ไม่ตายก็เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะทำไมอีโบร่างร่างนี้มันเท่วะ
สวย
มึงก็ยิง
สวย
มึงก็ยิงขาที่สามเลย
เขาบอกว่าเป็น
ใครเป็นอ่ะ
เป็นไอ้นี่มาเว้ยเป็น
ไอไอแก่ชงกาแฟไม่อร่อยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออีโวนั่นแหละมันคือตัวอีโวนั่นแหละ
เราทุกคนคือเพื่อนกัน
ใคร
ใครเป็นเพื่อนพวกมึง
ใครวนมึงกูหน้ามึง
วิชั่นมาวะ
กูกลัวมา
สว่างขนาดนี้พก night vision เหรอ
อย่าลืม
ไม่ข้างในมันก็มืดไงกูก็เลยกูไม่ได้
อย่าลืมอย่าลืมใช้โค้ดในอ่ะ
อืมผมใช้แล้วโค้ดสุกรโค้ดในอาร์มเออ
ผบไม่อยากตายวะ
หลบหลบไป
ใส่ออฟ
ใช้โค้ดในอาร์มใช้โค้ด
ใส่โค้ดในอาร์ม
เดี๋ยวลงไปชั้นล่างเพื่อนพวกกันมึงขึ้นมาก่อนเลย
บอลลอยไม่ใส่โค้ดในอาร์ม
ได้ลงก่อน
ใจเย็น
มีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัวนั้นหนึ่งตัวอยู่ทางยาวหนึ่งตัวเข้าห้องเข้าทางยาวมา
ระวัง
มีระเบิดไหมน่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีระเบิดหรอ
เปิดเลย
ที่เรานี้มีระเบิดเหรอเลส
ไม่
เชื่อใจ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้แฟดนำเลยเพื่อนผบมาอยู่ข้างหน้าเลย
ขวาขวามีขวามีขวามีห้องลึกห้องลึกห้องลึก
เฮ้ยใครใครเดินตัดหน้าเมื่อกี้
เคลียร์ห้องนะเคลียร์ห้องนี้ก่อน
ผมมองหลังให้อยู่
เอาเลยนะ
โอเคโอเคซ้ำเลยมีแฟดมีแฟดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รูดหมดเลยมันรูดหมดแม็กเลย
แฟด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเลย
เคลียร์ชั้นนี้ให้ได้นะน้องเคลียร์ชั้นนี้ก่อน
ทางไหนทางไหนเดินเดินไปเลยเดี๋ยวผมกันหลังอยู่
ในห้องมีคน
ไปไหนแล้ววะ อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้อง
กัน
โอ้ระวังระวังโอ้
เดี๋ยวจับไปให้ได้จับไปให้ได้
ปั๊บปั๊บปั๊บใจเย็นใจเย็น
ไม่ว่าจะยิงขาแหละ
จับผู้คนรวย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมจะยิงผมยิงไม่ได้มันพี่นัทบังบังตัวมันอยู่นะเมื่อกี้
ก็ว่าจะยิงขาแหละแต่ว่ามันทำตัวกวนตีนอ่ะ
เออนั่นแหละ
ยิงขาแล้วก็พูดแล้วก็พูดบอกมัน เออได้แล้ว
ชั้นนี้เคลียร์ชั้นหนึ่งเคลียร์
จับตัวประกันได้แล้ว
ล็อกเลยล็อกแขนเลย
Turn around. Keep your hands up. Stay where you are.
ตบหัวสักทีอืม ยิงผบกูเหรอไอ้สัตว์
Suspect standing by for transport.
ไอ้เหี้ยภารกิจเสร็จแล้วเหรอ
ภารกิจเคลียร์
แล้วจับมันแค่คนเดียวกลับบ้าน
กลับบ้าน ตรวจสอบผบแป๊บนึงนะ
Entry team to TOC.
นี่
ตาตายแล้ว
โดนยิงไงเหี้ยแล้วโดนระเบิดด้วยสัตว์
โดนระเบิดอีกแล้ว
ต้องโดนยิงให้โดนระเบิดเลย
กูกดหมด
มี มี object objective สีเขียวโอ้โหดาวเด็ด official report
เอ
ที่เอ
ยังไม่มีข้อผิดพลาดว่ะไม่มีข้อผิดพลาดว่ะ
มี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 คนตาย
เจ้าหน้าที่ตาย
ไม่มีข้อผิดพลาดว่ะแล้วกูที่นอนอยู่คือเหี้ยอะไร
ผบขีดไปหนึ่ง
ผบร้อยตายผบร้อยตาย
ผบแห้งอย่างเงี้ย